เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับ Toyota ปี 92 สวยๆเลย ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับ แห้งๆคันหน้าตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้คไม่มีรอยชนรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบๆนะครับ คันนี้เปลี่ยนคอมแอร์ให้ใหม่ด้วยนะครับแบตใหม่กันชนหน้าก็เปลี่ยนใหม่ทำสีให้แล้วด้วย สวยๆเลยช่วงล่างยังดีไม่ดังครับช่วงล่างเกียร์ครับปกติ นะครับเอาไปใช้งานกันได้เลยครับโตโยต้าสามห่วงทนหายห่วงครับ ท่านใดสนใจมองหารถใช้งานอยู่ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ พิกัดดูรถอยู่อยุธยานะครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ภายนอกสีสันเงางามสวยทั้งคันนะครับภายในก็ยังโอเคครับมีเบาะคู่หน้าที่ขาดนะครับเบาะคู่หน้าที่ขาด แต่คันนี้เจ้าของไม่ได้มีรูปภายในมาให้ครับสนใจติดต่อกันโดยตรงได้เลยจะขอดูรูปเพิ่มนัดดูรถสายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ